สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ เอส พาเพลินนะคะ ในหัวข้อโครงงานการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดับกลิ่นรองเท้าระหว่างสเปรย์กลิ่นส้มและสเปรย์กลิ่นมะลิค่ะ
โดยวันนี้นะคะเรามีภารกิจสุดท้าทายค่ะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องกลิ่นรองเท้านั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะมาดูว่าสเปรย์กลิ่นส้มหรือว่าสเปรย์กลิ่นมะลินั้น อันไหนจะดับกลิ่นรองเท้าได้ดีกว่ากันนั่นเองค่ะ
ที่มาของโครงงานนี้นะคะ คือมาจากปัญหาใกล้ตัวเราเลยค่ะ แบบเราใส่รองเท้าใส่มาทั้งวัน อาจจะมีกลิ่นอาบกลิ่นชื้นแล้วก็ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้เพื่อนๆเราได้ค่ะ
เราจึงได้อยากทำการทดลองนะคะระหว่างสเปรย์กลิ่นส้มและกลิ่นมะลิเนี่ย เพื่อทดลองว่าเราจะมีอะไรที่ดับกลิ่นได้ดีกว่ากัน
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการดูแลรักษารองเท้าของตัวเองอยู่ค่ะ
ไปเลย ทำไมเราดูแบบเราดู
ว่าทันปะ ไม่รู้อ่ะ
เฟิร์น
ว่า
ตอนวางรองเท้าอ่ะได้กลิ่นปะ
ได้แรงอยู่
ไม่แรงอยู่แรงสุด
แรงเลย เออ
ๆเราแบบเฮ้ย โครงงาน
งาน
ไอ เอส
เดี๋ยวรู้จักที่ฉันด้วยนะ
เขาจะทำโครงงาน ไอ เอส เอ้ยเขามีหัวข้อสำคัญอยู่ด้วยนี่
ใช่เขาบอกว่าอะไรนะ
อ่าที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่เจอในชีวิตประจำวันน่ะ
จำมันเออ เรื่องเมื่อกี้ไง
เออ เฮ้ยแต่ว่าต้องดูก่อนว่ากลิ่นรองเท้ามันนานขนาดนั้นไหมหรือว่าเราจบข้างนี้ไปกลิ่นมันหายแล้วอะ
เออเออเออดูก่อน อืม เออก็ใช่
อันนี้ก็ทำไม่ได้
อ่ะจริงเออ
ต้องรอแต่ว่า รองเท้ามันเปียกฝนนะเว้ย แล้วแม่งก็แบบกลิ่นอับขนาดนี้มันจะแห้งทันปะวะใส่วันศุกร์ด้วยอะ
ไม่รู้ว่ามันอาจจะแห้งแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นก็ได้
ถ้าทำโครงงานนี้ถ้ากลิ่นมันหายเร็วงี้ก็ทำไม่ได้ดิหรือว่าลองถามครู
เออ เออไปลองถามครูก่อนก็ได้เออ
เออเออเออ เฮ้ยเฟิร์น เหมือนฝนจะตกเลยวะ
เออ มืดอ่ะมืดมืด
อุ้ยถ้าตกแล้วรองเท้าจะเปียกปะเนี่ย
รองเท้านักเรียนอันนี้
เดี๋ยว
เออ
รองเท้าเมื่อวานก็ยังไม่แห้งวันนี้จะเปียกอีกเหรอ
เปียกไม่เป็นไรหรอกรองเท้านักเรียนอุ้ยแต่รองเท้าพละเมื่อวานมันแห้งนะเว้ยแต่มันมีกลิ่นอ่ะ อับเวอร์
เหมือนกันเลย แม่งกลิ่นแบบแรงแรงสุดๆแรงแบบ
เออ
ไม่ยอมหายอ่ะเราพรุ่งนี้ต้องใส่
โอ้ยต้องมาเรียนคาบนี้อีกแล้ว เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน
โครงงานนี่หว่า
นี่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งลบไปนะเว้ยแต่วันนี้มีแบบก้อนเมฆก็เพิ่มขึ้นมา
เออ คนเรียนเหรอมั้งเออ
เออแหละเนาะเอ้ยแต่ว่าโครงงาน ไอ เอส เราก็ใช้อันนี้ได้แล้วอะดิเพราะว่า เราเหมือนทดลองมาแล้วอะ
เออว่ามันมีกลิ่นนะแบบ กลิ่นอับจากรองเท้าแล้วฝนตกด้วย
แต่ว่าต้องดูอีกทีว่าได้หรือเปล่าต้องถามครูเนาะ
เออต้องถามครู
อ่านักเรียนมีอะไรจะถามเกี่ยวกับโครงงาน ไอ เอส หรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม
พูดเลยเฟิร์น
อืมพูด
ไม่พูด
ครูคะหนูอยากปรึกษาเรื่องโครงงานนะคะ
จะเอาปัญหาอะไรกันมีปัญหาอะไรที่จะมาทำโครงงานไหม มันต้องเริ่มจากปัญหา
คือเมื่อวานนะคะพวกหนูอ่ะไปเรียนพละแล้วแบบตอนนั้นฝนตกด้วยแล้วรองเท้าพวกหนูเปียกแบบเปียกโซกแล้วแบบจนวันเนี้ยครู คือแบบ กลิ่นมันไม่หายเลยอะค่ะมันอับแบบ
มันมันอับเหม็นมากค่ะอาจารย์
อืม
งั้นหนูได้ปัญหานี้แล้วพวกหนูจะใช้อะไรในการแก้ไขปัญหา อยากทำรูปแบบไหนบอกครูได้ไหม
อื
อืมรูปแบบการใช้พวก
ม ทำยังไงให้มันดับกลิ่นได้อ่ะ
ก็สเปรย์เพราะมันมีสเปรย์รองพวกแบบกลิ่นรองเท้าขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าสเปรย์ดับกลิ่นรองเท้าเออใช้อันนี้ได้
เออ อันนี้ได้เออ
แล้วถ้าพวกหนูทำเป็นสเปรย์ดับกลิ่นรองเท้าอะคะ
สเปรย์ดับกลิ่นรองเท้าได้นะครูว่ามันทำได้ แล้วก็แต่ว่าถ้าอยากให้เป็นโครงงานให้มันแบบวิทย์นิดนึงก็ต้องหาแบบทั้งสองอันมาเปรียบเทียบกัน อยากทำเป็นสเปรย์อะไรหรือเปล่า มีอะไรที่อยากทำไหม
อืมคิดไม่ออกเลยอะค่ะคิดออกปะพอคิดออกไหม
ดอกมะลิช่วงนี้เหรอ
เอ้ยวันแม่
ดอกมะลิ
ดอกมะลิวันแม่เออ
เออ
make sense make sense หาง่ายช่วงเนี้ย
อืม
แต่ว่าเราจะเอาเปรียบเทียบกับอะไรอะ
ก็เป็นผลไม้ก็ได้นะช่วงนี้ผลไม้อะไรอ่ะ
กลิ่นแรงๆหอม
เออ
ๆอืมผลไม้ ทุเรียน
โอ้โห กูว่าจากหอมกลายเป็นเหม็นนะอันเนี้ยมังคุดอ่ะ
<laughs> บางคนมองว่าหอมเออแต่บางคนก็มองว่าเหม็น
เฮ้ย เหม็นอ่ะ
งั้นเปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่เอาอ่ะ
ครูช่วยคิดได้ไหมคะพวกหนูจนปัญญา
ก็ถ้ากลิ่นนะส่วนมากครูก็เคยเห็นส้มนะกลิ่นส้มหอมนะ
อืม
ส้มได้นะเออกลิ่นส้มหอมทุกอันเลยอะพอแบบแกะเปลือกส้มมาได้กลิ่น
เออใช่ เออ
หอมหอมหอม
งั้นเอาส้มกับมะลิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ ก็เอาทำสเปรย์สองอันนี้แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันก็อย่าลืมไปหาวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอาสองชนิดนี้มาทำอะไร แล้วก็ไปหาแบบตั้งสมมติฐาน หาตัวแปรตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรตามคืออะไรแล้วก็หาตัวแปรควบคุมด้วยนะ
อ่าขอบคุณค่ะ
จากคลิปข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้แนะนำกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ ในการทำโครงงานนี้ว่า ควรทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมแก่โครงงานและนำเสนอได้ดีที่สุด
เมื่อมนุษย์ใช้แรงมาก อาจจะเกิดเหงื่อ รวมถึงบริเวณเท้า ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ หากไม่กำจัดอาจส่งผลเสียต่อจมูก วิธีหนึ่งที่นิยมใช้คือการฉีดสเปรย์ดับกลิ่น เพราะสะดวกและไม่เสียเวลา พวกเราจึงคิดค้นสเปรย์ดับกลิ่นรองเท้าที่มีกลิ่นหอมติดทนนาน และใช้งานง่าย เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ไม่มีเวลาซักรองเท้า สิ่งที่เราต้องหานั้นมีทั้งจุดประสงค์ สมมติฐาน ตัวแปร ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมค่ะ จุดประสงค์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดับกลิ่นรองเท้า ระหว่างสเปรย์กลิ่นมะลิและสเปรย์กลิ่นส้มค่ะ สมมติฐานค่ะ สเปรย์กลิ่นส้มดับกลิ่นได้ดีกว่าสเปรย์กลิ่นมะลิ ตัวแปร เปรียบเทียบประสิทธิภาพของสเปรย์ดับกลิ่น ได้แก่มะลิและส้มค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ พืชที่จะมาทำสเปรย์ดับกลิ่น ได้แก่มะลิและส้มค่ะ ตัวแปรตาม ความสามารถในการดับกลิ่น แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะ ปริมาณของส้มกับมะลิและแอลกอฮอล์ และชนิดรองเท้าค่ะ
ประโยชน์ของกลิ่นส้ม กลิ่นส้มช่วยในการกระตุ้นความสดชื่นและความกระปรี้กระเปร่า เหมาะสำหรับช่วงเช้าที่ต้องการเริ่มต้นวันใหม่ รวมไปถึงกลิ่นส้มสามารถใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อความสะอาดและดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ เพื่อทำให้มีความรู้สึกสดชื่น ประโยชน์ของกลิ่นมะลิ นำมาเป็นส่วนผสมของยาหอมสรรพคุณแก้หอบหืดและบำรุงหัวใจ สามารถนำมาทำยาแก้อาการแพ้ต่างๆได้ ปวดท้อง แน่นท้อง บำรุงสายตา หรือโรคผิวหนัง ประโยชน์ของเอทิลแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์มีคุณสมบัติเป็นสารต้านจุลชีพ ได้แก่ ไวรัส และเชื้อรา โดยสามารถหรือหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อได้ จึงสามารถนำมาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบนผิวหนังหรือผิวต่างๆได้
ต่อไปเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ
บทอันนี้เราจะเข้าสู่การทดลองนะคะ ก็คือเราจะฉีดสเปรย์กลิ่นมะลิเข้าไปในรองเท้าก่อนหนึ่งข้าง ส่วนข้างนี้เราก็จะฉีดสเปรย์กลิ่นส้มเข้าไปเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือข้างที่เราฉีดสเปรย์กลิ่นมะลินะคะ ส่วนข้างนี้ก็คือสเปรย์กลิ่นส้มค่ะ ส่วนข้างนี้เราไม่ได้ฉีดอะไรไว้เลยนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นตัวควบคุม เราจะได้นำกลิ่นทั้งสองกลิ่นนี้มาเปรียบเทียบกันค่ะ แล้วก็รออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ จะเห็นได้ว่าสเปรย์กลิ่นมะลิยังคงหอมอยู่ ส่วนสเปรย์กลิ่นส้มนั้นจะมีความเจือจางลงไปมากกว่าสเปรย์กลิ่นมะลิค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ยังคงมีกลิ่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราไม่ได้ฉีดสเปรย์อะไรลงไปเลย
ผลการทดลองของสเปรย์ดับกลิ่นมะลิ ดับกลิ่นได้ดีมาก สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้ดี ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้ปานกลาง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้น้อย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลการทดลองของสเปรย์ดับกลิ่นส้ม ดับกลิ่นได้ดีมาก ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้ดี ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้ปานกลาง ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดับกลิ่นได้น้อย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สรุปผลการทดลองนะคะ จากแผนภูมิวงกลม แสดงการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดับกลิ่นได้สองแบบดังนี้ จะมีสเปรย์กลิ่นมะลิ และสเปรย์กลิ่นส้มค่ะ จากแผนภูมิวงกลม สเปรย์กลิ่นมะลิดับกลิ่นได้ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และสเปรย์กลิ่นส้มดับกลิ่นได้ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สเปรย์กลิ่นมะลิดับกลิ่นได้ดีกว่ากันอยู่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ